เอาเลยได้บาทนี่พี่น้องเอ้ยเอาเลยได้บาท ถ้วยใหญ่ถ้วยน้อยบ่ไหว มันหิว ถั่วงอก ตัวนี้คือสลัดแต่ซอยซอยเอานะพี่น้อง มีสลัดพร้อมอืม ต้นเสริมสะระแหน่เอาลงไปเลย ล้างไปกินเรียบร้อยตัวนี้ก็กัดกับกะปิ มาเด้อมาถาสาวน้ำข่อยเด้อ ตามใจมักใจสอบคือเราคือสิกินร้ายอยู่เพราะว่ายังหิวท้องยังหวาน โอ้ยพี่น้องเอ้ยถุงหนึ่ง ซื้อมาสามถุงก็ยังสองถุงพวกนั้นจัดน้ำหลัง เฮากินก่อนเฮาเห็ดแล้วเฮาก็กินพวกนั้นเขากินขาวแล้ว อืม ลุยเลยไป น้ำก็เตรียมมาพอดีเลย เครื่องถ้วย โอ้มีขาไก่มีขาไก่ตับไก่พร้อมพี่น้อง สุด มาเด้อวันนี้เด้อมาเด้อ โอ้ยกระปูกระปีก็เอาเป็นปุกใหญ่ๆเลยเลย มามาเสร็จละบวงก่อนนะพี่น้อง ไม่ทูไม่ทูก่อนก่อน บุ้ม เอาสอนนี่แหละ เออ เอาออกก้อนพวกนี่ไปดิ จัดไปนี่จัดมาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ โอ้ย น้องนงพ่อแม่ลูกหลานมาเด้อลูกหลานลูกแพงมากินน้ำแม่ <laughs> เพิ่งเพิ่งเห็ดกินเท่านึงเดี๋ยวเขานี่มันก็เห็ดบ่ยากบ่ง่ายนะพี่น้องมันหัก คือว่าแหละคันเฮาได้เฮ็ดมันก็ต้องใช้เวลาในจักหน่อย นี่เฮาเฮ็ดกินในสู่ส่วนตัวเฮาเฮ็ดกินแบบนี้น้อยหนึ่ง คันเฮ็ดขายคือตะกี้โอ้ตะกี้ก็เฮ็ดขายพี่น้องเอ้ย สุดยอดฝีมือเฮ็ดไปแล้วเขาเจ้าเฮ็ดนะกว่าเฮ็ดอีกแน่ ตะกี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหย่อนแหละ โอ้ย ยิ้มแสบพี่น้อง ครับกะปิเข้าไปเป็นแห้งคัก แซ่บคักแซ่บคัก ใช้ค่าจองเออ พริกดิบเก็บมาจากต้น เผ็ดแล้วเติมอีก กินเผ็ดแล้วกับกระเพาะขึ้นนะ เรื่องกินกับโบสุภาพดอกพี่น้องเออขอนเป็นคนสุภาพบ่เป็นเด้อ ไว้ถือกับน้ำซาพี่น้อง <coughs> กินเห็นมันคักๆมันก็แสบสะใจเฮา เสียงรถ หนทางเลย อืม <coughs> เพื่อสิหอดปากนะพี่น้อง จมอยากมาหลายมื้อละ จัด ฉันเอาหมูหงมาซอยทีนี้ไม่แห้งแท้ เมื่อยนะ สิให้พัวไปแล้วกับเมื่อย ก็เลยเอาทำสบาย อืม อืมก็ได้ เพื่อนก็เข้าใจอยู่ดอกหน้าเสียงรถไม่เพียงสิคอย <laughs> เสียงรถมันก็ดังนะพี่น้อง <coughs> แสบได้แสบได้ อืม ถ้าข้าวท้องก็มีอยู่เบื่อมา ลืม ยังบ่ได้ สิเด็กคนรักก็ย่านเพิ่นดับ อืม กินสะใจ <coughs> อืม ผมขอบใจแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุทุกคนเด้อ เสียงรถเขาหามาแล้วคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องบ๊ายบาย